บอมีแต่คนงามแท้มีตรงตรงเต็มตัว
มา
ยังมาพี่
ฮะ
ซื้อบุกหมูนะ
โมเมนต์เนี่ยบุญกวนมันต้องได้บุญต้องยุบหนัก
สีสีสีเสื้อ
ชุดไหนกันแน่เดี๋ยวนี้
สีเสื้อ
ชุดนี้แหละค่ะเอาเลยค่ะ
เปลี่ยนท่าแน่เปลี่ยนท่าแน่
อะไรจ๊ะ
ท่าไหนกันแล้วเอ็ดหรือเนาะ ยังมาพี่ มันเห็นป้ายรถเขาเนี่ย
โอ้
เออ
ย จัดสาก
พอพอพอ มีแต่คนงามๆแต่ว่า วันนี้เราจะไป ฟ้อนที่ไหนครับ
โรงเรียน ว่าอย่าง
เราจะไปฟ้อน
ผ้าป่าโรงเรียน
เราจะไปฟ้อนอยู่สายมันนี่
แห่ผ้าป่าโรงเรียน
แห่พระป่าโรงเรียนจ้า
ฟ้องก็ว่าแบบ
เวลาเท่าไหร่ครับผม
ก็จะกระลืม มองกล้องตามองกล้อง
แม่นบ่ คุณแนมยังเดี๋ยวนี้ทุน <laughs>
แนวแนวลูกน้องแนวลูกน้องลูกน้อง
ถ้าให้คะแนนให้คะแนนเท่าไหร่ครับให้คะแนนเนี่ยความสวยเนี่ยสามคนเนี่ยคุณให้เท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบเหรอ
ตอนนี้ยังบ่เต็มร้อย
โอ้โห สวยมาก
พอลำวงเมื่อคืนมันเมื่อย
เมื่อยเมื่อยระบบละ
แม่นบ่
เออเมื่อนี้จะไปฟ้อนงานโรงเรียนค่ะแห่พระป่าเข้าไปโรงเรียน
ครับผม
อันนี้ค่ะไปฟ้อน ต้อนรับเอาเงินเข้าโรงเรียน
มื้อนี้บ่
จ้า
แห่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 จากใส่ไปใส่
แห่จากหน้าโรงเรียนเข้าไปในโรงเรียน
หน้าโรงเรียนเข้าไปโรงเรียน
บ่ เอาเชิญชวนเนี่ยเชิญชวนนะเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยไปเบิ่งเนี่ยเอา
อันนี้ก็บ่มองกล้อง
เร็ว
มาเด้อ มาเด้อ มากันมาเบิ่งเด้อนางงามมีแต่สาวสวยๆ
โอ้ยมีคนงาม
แต่คนงามๆเด้ออยู่
ทางบนคือไอเนาะทางบนเป็นหยัง
ข้อคันข้อ
ไอ
โอ้ย
ตื่นเต้นเลยค่ะ
ความสวยลงคอเนาะ
ค่ะ ตื่นเต้น
มาครบหรือยัง
มีแต่คนแก้มแดงๆโอ้ย
ไปเบิ่งข้างในน้ำโห
ผู้ใด
แต่งตัว
ทักเอฟผม
มะพร้าวเขาแต่งแล้วก่อน
เข้าไปแล้วเนาะ
เอาเข้า
ยังพี่ยังมาโดนพี่ดู
ขั้นตอนการแต่งตัว
เออแต่งตัว
พี่ดูทางพี่ดูไปทางพี่หนทางหนทางเห็นหนทางไง ยังไปพุ่น ยังไปพุ่น
ก้อนอยู่วะ
ไปอีกไปอีก
เอาดอกที่ได้ดอกไม้วะ
ว่าจะให้เห็น เอาเธอผู้อ่านดีๆ
เฮ้ยได้หนึ่งดอกมั้
ได้หนึ่งดอก
มีอันนั้นอยู่บ่มีกองมีกองยาวอยู่บ่มีอันนั้นบ่
จะโทษนะ
เขาเขาเอาเพลงยังเปิด
เขาบอกว่าเขาจะเอากองยาว
กองยาวที่อันของกองสดนี่บ่
ให้
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
แต่ถ้าบ่มีเขาก็ต้องเอา
ในการ
รถแห่
เอาเคอ
มักโลบ่
เรียกพยาบาลประกาศ
เอ้ยนี่บ่
เออ
มักโล
อาจจะรุ่นไปแล้วบ่
ยังเราเอ็นหยังก็ลอกก็แลกอยู่ฮะ
ไปโรงเรียนได้บอกยายรุ่น
แม่นบ่
เออ ไปจังหัน ไปจังหัน
โอ้โหเต้นคักเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
เออ
ฮะ โอ้รายการวะ
เมืองลาวคือเราบ่เฮ็ด
เออ ลาวกับศูนย์คือกันไหน
แม่บ่ เอาได้นี่บาย
พี่ก็พี่ มันอยู่ปลายปลายมันอยู่ปลายแน่
ไปยังเลยนี่
นี่นี่เพื่อนจิตนี่คุณเพื่อนจิตนี่เออ
อันอยากถ่ายบ้านบ่
เออเอาเอาเอา
อันนี้คงร่วมจิตของคุณแม่รุ่นเล็กก่อน
มันไผเป็นหัวหน้าค่ายอันหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าคุ้มใคร ทำไม
อาจำบ่ได้
อ้าวไม่ได้เขียนใส่นั้นเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่เขียนเขาก็จำไม่ได้สิ อ่าเต็มตัว มองกล้องหน่อย ยิ้ม เอ็ดมือบ๊ายบาย โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาแต่ว่าเอารถออกไปโอ้ยรถรถเขามาจอดในสามล้อซาเล้งเขาก็ไปบ่ได้
มีคนงามๆโอ้ย
ว่าไงคะ ค่ะกำลังจะเออเหลือเหลืออยู่คนหนึ่ง เสร็จยัง
จะนอนแล้ว
เออ ฮัลโหล ใส่ ใส่
ขายยังอ่ะ ถุงจากบ้าน
อยู่ใส่
มาขายนะ เฮ้ย
เนี่ย บ่บ่คุณน้าเงินคุณลูกคุณน้า
ขายนะ
หน้าเงินคำลาหน้าเงินคำลาไปเลยทางคำลา
ซื้อเครียดก่อนซื้อเครียดก่อน นี่
จ้าเสื้อแดงใส่ผ้าถุง ใส่เข็มขัดเครื่องประดับมวยมวยมัดผมกับมวย
ถุงละจักบาท
สบายสีขาว
มาพี่มาขายพี่
เสื้อแดงตัดกัน
เลือกคะแนนเลือกเครียดให้แน่
อ๋อ
เรื่องเรื่อง
เออเลือกเครียดเลือกเครียดให้แน่โอ้ย เออสองถุงสองถุง
เอาสองถุงเนาะ
เออเลือกเครียดให้โอ้
หนูเลิกเองเลยหนูเอาของหนูพร้อมรถได้
บอกไปได้มันสีเสียบ
เออเออ
มันมีมันมีบอก มันมันบอกว่าเสียบ
แม่นหมอเออสองถุง
ทองทองมันขาวขาวทองมันขาวขาว
ชาวบ้านเนาะเอาเอาเอาเลือกเอานี่
โอ้ยเงินก็ได้เนาะ
เงินก็ได้เลือก
เออเอาครับผมห้อย
เก็บเก็บเก็บ
โอเคเบิดเบิดอยู่บ่นี่ เบิดเนาะบ่เหลือ
เออ
เอาใกล้ๆแน่ใกล้ๆแน่ <laughs> โทษใต้เครียด
ได้เกียรติไม่ได้คน
ใต้คนพร้อมใต้เครียดพร้อม อ๋อมีคนงามโอ้
โตได้ว่ามีรถตีตีสี่
แม่นบ่ โอ้
ทยอยมา
ในการในลีนี่เลย อืม
ระวังหา เอานี่เก็บคัดนี่
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป บ่ได้ไลฟ์สด
เราไม่ได้ไลฟ์สดเราเหรอ
ไล่แต่
ไลฟ์แต่
บ่จะ
ไลฟ์เขากระแลนนะ
ถ่ายทำทำ
แล้วเขาก็เลือกเอาเนาะ
ถ่ายธรรมดาได้จะลงยูทูบ
เมื่อคืนนี่ก็เห็นเมื่อคืนเนี่ยฮะ
ใช่แล้วก็เลือกเอา
ถ่ายธรรมดาแล้วส่งไปให้แน่
เออส่งมาอยู่ยิ้มตี เนี่ยมาที่ล่ะ
อืมบ่มักกอง
ว่าผมมักจะได้
บ่มักคนถือโอ้ยบ่มักกอง
อ๋อแต่งตัวตั้งแต่จักทุ่มเดี๋ยวนี้
สี่สี่
นอนรับอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้รับ เต้นระวงมาแล้ว ผู้มือผู้มือมากันยักลุกล่ะ
เต้นระบบค่ะ
ตื่นเต้นเนาะอันนี้สาวผู้ไทยนะครับสาวผู้ไทยจากสกลนครนะครับ <laughs> เตรียมตัว
เย็นมาทะลุ มาพันนาคอยรถให้ก่อน คอยรถตาเหลงให้คอยยังค่ะ
มาให้ลูกกันเร็ว
ทะลุเอาทะลุมาส่งเธอดอกนะเดี๋ยวนี้
ระวังรถต่ำไหน
ที่ส่งเธอดอก
ตั้งกล้อง
ที่ส่งเธอดอกใจเย็น
ส่งให้สวยๆนะเด้อ
อืม หาเตรียมตัว แจ๋ว ได้มายังตัวมาซื้อตัวมาขายยัง <laughs> ตัวมาขายยังเนี่ยนี่
ฮะ
ตัวขายยัง
บ่ได้ขายยังบ่ได้ขาย
โอ้ย เออโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้
โอ้ยโอนส่งสมบูรณ์
แม่นบ่โอ้ขอโทษขอโทษไปใช้เบี้ยเดี๋ยวนี้
ไปซื้อแนวไปจังหัน
ปอตัว
ไอ้โจ้
ฮะ อ่าเตรียมตัว
พัดเด็กให้ลูกไปเข่าแม่
อย่ามาพี่มันเห็นป้ายรถเขา
เออเออ
โอ้ย
เจละคู่เจละคู่
หนึ่งสองที่ละคู่บ่
จ้า
ไปอย่าเผาจัน <laughs> สาวผู้ไทยนะครับสาวผู้ไทยเด้อนี่ เอ็ดกอดกันนะแม่อย่าจับมือกันนะแม่
เอากอดไอ้หยัง
จากแล้วฮักกันเด้
ฮักกัน
บ่ฮักเพียงกันบ่สะ
ผู้นั้น
ไกลได้ไกลๆหน้าสดหน้าสวยได้ไกลๆได้ โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอ้จะเอารถเอาตรงมาแน่ไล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 ่
อ่า ไล่แล้วงาม
เออ
แม่นบ่เอาจะไปใช้อ่ะ
เอาขึ้นไป
ขี้ขี้ยังไป
เอาซาเล้งไป
โอ้
ไล่ไล่ไล่
จะมาขายยังนี่
เขียดน้อยจ้า
อันนี้นี่
จ้าเขียดน้อย
นี่ซื้อละ
อันนั้นเขียนหน้านะเจ้า
ซื้อละเนี่ยซื้อละซื้อละ
อันนั้นเขียดนะอันนี้เขียดนิก
จากบาทอันนี้
ถุงละเช้าสามถุงห้าสิบ
แล้วจะได้กิน
อ้อมคือกัน
อ้อมใส่ใบอันนั้นเนาะยัง
ผักอีเลิศก็ได้
บ่อันใบคมๆอ่ะ
ดังขมผักดังขม
ปักที่ส้มที่ผม
เจ้าคือบอกมา
บ่มี
ให้คอยซะ
แต่งตัวสวยแท้
มาเลือกกันแน่นี่ สามถุง เออ
จะเขียดแล้วอ่ะ
เขียนน้อยเด้อเขียนน้อยเนาะ
แต่ไม่ได้กินควายก็คือหลายวัน เฮากินซอยเฮา
เออลูกหลานอยู่นอนอยู่เฮือนท่าอยู่นะ
บ่ อันนี้เขียดเลือกจังไดว่าเขียดอันนี้เลือกจังได
ห้าสิบ
โอ้ยเอาเลย
สามถุงจัก
สามถุงห้าสิบไปเลยจ้า
อ๋อ
สามถุงห้าสิบ
บอกคนคนงามเลือกเครียด
เหลืองคน
ยายลุน
สาวงามเลือกเครียด
ยายลุน ไปยี่ว่าจังหันนะ
ใส่อันนี้เหรอ เอานี่นะ
เนอะ
กำลังอาบน้ำเว้นแล้วไปก่อนเด้อ
จ่ายลูกเดียว
เอา
แต่เมื่อวานนี้มันเบิดเราแบ่งพันแล้วนะ
ยัง
เบิดแล้วเนาะ
ยัง
บ่ โอ้ตายได้ส่งค่ารถแล้วบัด
บ่มีถุงใส่บ่
ไม่ได้เอาถุงมานำค่ะ
ยายให้ยายเดี๋ยวยายทางนั้น
จ้า
โอเคครับผมห้อย
ได้เขียดนะ
มันติดแต่น้ำได้เครียดเอา
ได้เขียดละ
สาวผู้ไทยได้เครียด
สองถุง
ไม่เป็นไรให้คติดไปนั่ง
ตรงนี้ตรงนี้นั่นนี่ใกล้ๆนี่
นี่บ่
บองามแท้นี่
อันนี้สาวผู้ไทย
โอ้มีแต่คนงาม
อ๋อสาวผู้ไทยเขาจ้าเขีย
ๆแล้วจะไหนสะหนึ่งสอง
คอยเพิ่งไปใต้เขียด
หนึ่งสอง โอ้มีความงาม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เพื่อนคำลาเพื่อนคำลา
ไปแล้ววะ
มือใด
ออกมาหลายมือแล้วสิมือแล้วนี่
จะเอาไปปล่อยบ่นี้
ไปปล่อยบ่
ยางไปที่ละให้เพิ่นน่ะโอ้
เห็นผู้เห็นยาก
จักแล้ว เอาเครียดเอาเครียดไปไว้ก่อน เดมันมาล่ะ เอายืนยืนใกล้ใกล้เบ้นะยืนใกล้ใกล้เบ้เนี่ย
เอายืนใกล้ได้ลูกเอาไปอยากได้เอา
ยืน
ได้ได้ไปอะไรเขาสายอะไรเนี่ย
ยืนใกล้กับแม่แม่ยานะยืนใกล้กับแม่ยาเนี่ย
เขียดเขียด
ปอตัว
สิเน่าได้เอาไปไว้
เด็กได้มาไม่ได้แดง
ยังบ่ทันใส่เสื้ออยู่ อ่าเตรียมตัวไอ้เบ้ ใกล้แน่ แน่มาแน่มาแน่มาพอใส่กระดุมกุบอยู่ คือบนแน่มาสั่นเออ สุดยอดแจ๋ว เอาเครียดไปให้
แดงแดงแดง
<laughs>
โอ้ย
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มันนี่ เอา
นั่นบ่อิ่มนั่นบ่อิ่ม
ไปขึ้นรถขึ้นรถโอ้ สาวผู้ไทย สาวผู้ไทยบ้านเฮา
จนแม่สาม
กับซาเล้ง
สาม เออเอาไปได้บัดนี้ แต่งตัวนางหลับแล้วยังบ่
อ่า บ่เป็นหยัง <laughs> แต่งก็จะตีสี่ได้นี่
จนที่หกโมงแล้วหกโมงแล้วยังไม่ได้เสด็จไปทางไหน
เออ ไปฮอดพัด เขาล่ำแล้วล่ะ
ยังคักแล้ว
อืมแต่งตัวเอาเอาแต่งตัวไปนำ มั่นใจแท้คือมั่นใจแท้เอาใกล้ๆกันน่ะหนึ่งสอง อืม
นุกแอวเข้า
เอวปล่อยมันน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว พับลงแม่ พับลงทำไง อ๋อเข็มขัดจ้า บ้า
ว้าวทำไมเยอะแยะมากมาย
มาแล้วมาทุบตะหกเอาของเพิ่นกับพญาบ้านสุดยอด
เอามาเอาละ จะอะไรมาก
ขี่ยังไปขี่ซาเล้งนี่บ่ไป
ค่ะ
อ๋อ
เท่ค่ะยัง
ไปหลังจะได้ว่าใส่สีแดง
อันนี้
ค่อยบ่มีสีแดงได้แต่ค่อยอยู่หลัง
ว่า
จ้า
สิได้ทีมงานสุดโต
บ้านใต้บ่จัก ไปเรา
เฮ้ย
ฮะ
ตัวซื้อจันบ่
คือเจริญ
ตัวซื้อเจริญบ่เออเฮาจำตัวบ่ได้
กระจันนั่นล่ะเอ้ย
เออเฮาจำตัวบ่ได้โอ้
เออ
สบายดีหน่อย
สบายดี
โอ้ เอาบ้านนี่ไป
ไป
เอาบ่ท่าผู้ท่าบ่
อ้าวไปอีกอัน
อ๋อเอาบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ เออ
ครับไปไหนครับ
ไป
ที่ไหนครับเดี๋ยวจะตามไปดู
<laughs>
แยกที่ไหนครับบอกพิกัดด้วย ยปืนใหญ่กว่านี้
เอาครับผมคลิปนี้ก็เอาสำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ